สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะครับ รัฐบาลก็ให้ทุกคนนะครับอยู่บ้านนะครับ ก็ในเมื่อทุกคนอยู่บ้านครับ ก็ไปดูYouTube ดูซีรีส์ดูหนังอะไรไปกันนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ เสร็จแล้ว วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปเพื่อแนะนำ เพื่อนๆที่ทำกับดักด้วยเหยื่อโปรตีนนะครับว่า เขาทำกันยังไงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ซื้อเหยื่อโปรตีนของผมไปนะครับ แล้วก็ไปทำกับดัก แบบด้านหลังที่เห็นนะครับ สีเหลืองนะครับ ถามกันมาเยอะเลยนะครับว่ามันทำยังไง ขอแบบอธิบายช้าๆละเอียดละเอียดนะครับ แล้วก็ เหตุผลอะไรที่ต้องทำแบบนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะอธิบายแบบ ละเอียดเลยนะครับ ว่าทำยังไงแล้วก็เหตุผลต่างๆ ที่ผมให้ทำเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปหาขวดน้ำพลาสติกนะครับ เนี่ยจะเอาขวดเล็กขวดใหญ่อะไรก็ตามสบายเลยนะครับ ตัดรูเห็นไหมครับเนี่ย ใหญ่ๆเลยนะครับ2รู สูงจากก้นขวดประมาณสัก1 ถึง 1 นิ้วครึ่งประมาณเนี้ย กะเอาครับให้มันพอดีพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ สีสเปรย์นะครับ สีเหลือง ฉีดพ่นที่ขวดเนี้ย ให้เป็นขวดสีเหลืองเลยนะครับ มีคนถามว่าทำไมต้องฉีดให้เป็นสีเหลืองด้วย คือสีเหลืองเนี่ยมันมีผลในการดึงดูดแมลงนะครับ เสร็จแล้ว สีเหลืองที่เป็นสีสเปรย์เนี่ยมันทำให้ขวดทึบแสงพอขวดทึบแสง ไอ้เจ้าตัวเหยื่อโปรตีนเนี่ยที่เราใส่ลงไปเนี่ย มันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำ กระดาษทิชชู่นะครับ ผมแนะนำว่าเอาเป็น ขนาดเล็กๆ pop up อย่างเงี้ยนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเล็ก เล็กมากเลยนะครับนี่เห็นไหมเอาแค่ดึงขึ้นมาเนี่ย หนึ่งอันเท่านั้นนะหนึ่งชิ้นนะครับ ใส่ไว้นี่เลย เข้าไปด้านล่างของขวดที่เราได้จัดการ ทำเป็นสีเหลืองเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใส่เจ้าทิชชู่เนี้ยลงไปทำไมนะครับ เหตุผลที่ผมใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใส่เหยื่อโปรตีนที่ผสมน้ำแล้วนะครับ ลงไปนะครับ เอาให้มันท่วมทิชชู่เลยนะ สูงกว่าทิชชู่เนี่ยมาถึงเกือบถึงตรงขอบตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ขอบขวดตรงนี้ เสร็จแล้วเมื่อเราทิ้งเอาไว้ประมาณ 2-3 วันเนี่ย เหยื่อโปรตีนเวลามันแห้งลงไปนะครับ ด้านบนผิวของเหยื่อโปรตีนที่อยู่ในขวดเนี้ย มันจะแห้งนะครับ เราไปเอากิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้หรืออะไรก็ได้นะครับ คนเจ้าตัวทิชชู่ที่อยู่ด้านในเนี่ย ให้มันออกมาแบบชุ่มๆอ่ะมันจะทำให้เหยื่อโปรตีนนั้นน่ะ ใช้ได้อยู่นะครับ มันสามารถอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ เวลาที่เราทำแบบนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ ใช้เหยื่อโปรตีนนะครับ เหยื่อโปรตีน sandfly นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีก็ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ สามารถที่จะติดต่อผมมาได้ทั้งทาง LINE นะครับหรือว่าทางเพจ Facebook แมลงวันผลไม้เหยื่อโปรตีนเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของตัวไอ้ Messenger เอาไว้ให้นะครับ นี่ครับ เราเอาเหยื่อโปรตีนนะครับ sandfly 1 ส่วนนะครับผสมน้ำ5 ถึง 7 ส่วนนะครับ สามารถผสมได้ตั้งแต่ 5 จนถึง 7 ส่วน แต่ห้ามผสมเกิน 7 ส่วนนะครับเพราะว่ามันจะเจือจางเกินไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่ผมทำคลิปผมจะใช้ประมาณ1:5นะครับเพราะว่าผมต้องการใช้เวลาสั้นๆในการที่จะทำคลิปเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยต้องใช้ความเข้มข้นสูงๆนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับ กาวครับ กาวดักแมลง ที่ไม่มีส่วนผสมของเมทิลยูจีนอลนะครับ หาซื้อได้ในพวกLazada Shopee หรืออะไรก็ได้นะครับเนี่ยครับกาวดักแมลงนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำนะครับกาวชนิดนี้ ไปหาฟอกกี้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้เลยฉีดไปที่รอบๆขวดนะครับ มันจะต้องรอประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะมันถึงจะระเหยตัวทำละลายของกาวเนี้ยแล้วกาวมันจะเหนียวมากๆเลยนะครับ สามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลยเมื่อเราได้ส่วนประกอบทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็เอา ขวดนะครับทิชชู่เล็กๆนะครับ แล้วก็เหยื่อโปรตีนที่ผสมน้ำ1:5 ถึง 1:7 นะครับเลือกเอาจะผสมขนาดไหนนะครับ เทลงไปนะครับ เทลงไปให้ท่วมทิชชู่เลยนะครับ ให้มันเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า เจ้าตัวเหยื่อโปรตีนเนี่ย มันจะต้องผสมกับน้ำนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้ผสมกับอากาศนะครับมันจะทำปฏิกิริยานะครับประมาณใช้เวลาประมาณคืนหนึ่งอ่ะมันถึงจะเริ่มมีปฏิกิริยาที่จะดึงดูดแมลงวันผลไม้ได้อย่างดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เอา กาวนะครับ เอาเนี่ย กาวไปฉีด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 เจ้าขวดเนี่ยนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนเอาไว้ตามต้นไม้ที่เราต้องการนะครับ ทิ้งเอาไว้ประมาณคืนหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถดึงดูด แมลงวันผลไม้ได้นะครับมันจะดึงดูดได้ทุกเพศทุกสายพันธุ์ที่มันอยู่ในรัศมีไม่เกิน 3-5 เมตรนะครับ ถ้าใครที่ต้องการให้มันได้ผลดีก็คือต้อง วางไว้เนี่ยประมาณ 3 เมตรนะครับแต่สูงสุดที่กับดักมันสามารถดึงดูดได้คือ 5 เมตรนะครับ แล้วทีนี้ คงมีคนถามนะครับว่า มีใครที่สามารถเอาไปทำแล้วมันประสบผลสำเร็จตามผมหรือเปล่านะครับ มีนะครับมีคนที่ ดูคลิปของผมซื้อเหยื่อโปรตีนซื้อกาวเนี่ยแล้วก็ไปทำตามผมแล้วมันก็ได้ผลสำเร็จอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมีนะครับแต่ว่าเขาอาจจะฟังผมแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็ลองดูหลายรอบ เดี๋ยวผมจะให้ดูเจ้าหนึ่งนะครับ พี่เขาชื่อจ่านรินทร์นะครับ เป็นเกษตรกรอยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ใครที่ปลูกผักผลไม้อยู่ที่เพชรบูรณ์เนี่ยผมว่าน่าจะรู้จักพี่จ่านรินทร์นะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันนะครับว่า ผมเคยเข้าไปเก็บตัวอย่างแมลงวันผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่สวนฟักข้าวของจ่านรินทร์นะครับ มันมีชื่อว่าแบคโตเซล่าทาววอลเกอร์นะครับ เจ้าแมลงวันผลไม้ชนิดนี้นะทำไมผมถึงอยากเข้าไปเก็บตัวอย่าง ก็เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันไม่สามารถล่อด้วยเมทิลยูจีนอลได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ไปเก็บตัวอย่างมาเนี่ย ยังไม่ได้ทำตัวกาวตัวอะไรเงี้ยให้พี่เขาใช้นะครับก็เลยการใช้มันก็เลยแบบต้องไปใช้กับยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยได้ผลนะครับ แล้วก็ พอผมได้ติดต่อกับพี่เขาเนี่ยผมก็เลยบอกว่า พี่จ่าลองเอาการทำกับดัก ด้วยสีสเปรย์สีเหลืองแล้วก็ใช้เฉพาะตัวเหยื่อโปรตีนกับน้ำเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยลองไปใช้ที่สวนดูนะครับว่ามันจะเป็นผลยังไงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่า พี่จ่านรินทร์เนี่ยเขาได้เอาตัว กับดักของเราเนี่ยไปทดลองใช้นะครับในสวนเนี่ย แล้วได้ผลเป็นยังไงเดี๋ยวดูไปพร้อมๆผมเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่า พี่เขาเอาไป ใช้ในสวนนะครับคือเริ่มเอาไปใช้แขวนไว้ประมาณตอนเย็นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่ง ผลที่ได้เนี่ยออกมาเป็นที่น่าพอใจมากเลยนะครับเพราะว่า มันสามารถดึงดูดเจ้าแมลงวันผลไม้ชนิดที่ไม่สามารถล่อด้วยเมทิลยูจีนอลได้เนี่ยทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลยนะครับ ที่เพื่อนๆจะได้เห็นเนี่ย ประกอบกับที่ผมบอกไปเนี่ยครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆผมเนี่ยเห็นกันเลยนะครับว่า มันเป็นแมลงวันผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับหน้าตาที่เราไม่ค่อยคุ้นหรอกนะครับ เขามีชื่อเป็นภาษาไทยว่าแมลงวัน ผลไม้ ในฟักเขียวนะครับแต่ว่ามันเจาะไอ้ตัวนี้มันเจาะพวกฟักข้าวนะครับเป็นหลักเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ ลองทำตาม วิธีการที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ใครที่ ฟังแล้วก็ยังงงอยู่อะไรเงี้ย <laughs> อันนี้สามารถไลน์นะครับ มาเป็นแบบวิดีโอคอลนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยแบบว่าอธิบายให้เข้าใจเลยนะครับแล้วก็จะให้ดูกับดัก เนี่ย มีหลายคนเลยนะครับที่เป็นที่ไลน์มานะครับเป็นวิดีโอคอลแล้วก็ขอดูกับดักของผมเลยนะครับว่า มันได้ตัวผู้กับตัวเมียจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำยังไง แล้วเขาก็เอาไปทำตามแล้วมันก็ได้ผลอย่างนั้นยังไงบ้างครับ ดูไปจนจบแล้วเนี่ยคิดว่าทำได้กันใช่ไหมครับ <laughs> ถ้ายังงงอยู่นะครับหรือว่ายังทำไม่ได้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่ลิงก์ที่ผมได้ใส่ไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่าเป็น Facebook ก็ตามนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าตอนนี้ไปไหนไม่ได้นั่นเองนะครับ <laughs> มีอะไรก็สงสัยก็ ถามผมได้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องเฉพาะแมลงวันผลไม้เท่านั้นนะครับ แมลงชนิดอื่นๆนี่ไม่รู้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเจ้าโรคโควิด -19 นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ